มาซูออมอ๊อกมาแน่ข้าวขาติน้ำเสนอหมูบานตังหมูฮเนะาะเื้อเรื่องของอผิตภัณฑ์ะเนาะี เฮ็ดเนื้อหมู่บ้านปังหมูนะคะเป็นน้ำมันงานะคะเอาเป็นกลุ่มงาจอมค่ะเาะงาไดเอามาให้หั่นลายพองค่ะเนะาะงาไดเอามาเฮ็ดน้ำมันค่ะเนาะเอามาเฮ็ดงาโคเอามาเฮ็ดขา้าวมูนค่ะเนะาะเนื้อขั้นตอนการที่จะเ,เอามาเฮ็ดน้ำมันงาใน มันเป็นภูมิปัญญาเนาะภูมิปัญญาของคนม่ห้องสอนนเนาะคนไทยคนไทยใหญ่เนี่ยนเนาะขั้นตอนของมันก็มีว่างานในต้องออกมาทําความสะอาดก่อนนเนาะพัดเนาะคัดเป่าเอาเม็ดบินเม็ดทรายเนาะแล้วก็ออกมาตากแห้งเนาะการเอามาเฮ็ดน้ำมันงาเนั่นครกหนึ่งหรือข้างหนึ่งเนี่ยเจ้ากว่มัน12บกิโลเนาะสิบสองกิโลใน ก็ค <c oughs> ือ1ถังค่ะเนาะ20ลิตรเนาะเอาตกข้างเนาะ <c oughs> แล้วก็สิเจ้าน้ําตมสุกเนาะน้ําตมสุกใน,น,น,รนประมาณสัก6กระป๋องนมนี่เนาะมันก็สิอ่อเฮ็หยังถึงต้องสัน้ําหั่นเนาะน้ํานี่ก็คือสิเป็นตนออนะนะัวรอน,น,น,น้ํนนะนะนะามันงาออกมาหั่นเนาะเปิ้มาสักน้ํามันก็สิมาไลน้ํามันค่ะเนาะเอ่อพอการเฮ็ดน้ํามันงาในคนึงเนี่ย จะเวลาอยู่ประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆเลยเนาะต,ต่อต่อข้างต่อโคกนะเนาะน้ำมันงานเนี่ยก็ติดไรอยู่ประมาณ4ีกิโลค่ะเนาะเขาเข้าต้องเอามาพักค่ะเนาะเอามาพักคือเสิร์ก่อนนะเนาะเอามาพักคือเสิร์ก่อนหรือมันก็กรอกองก่อนนะเนาะกรอกองคือมันเสิร์แล้วก็เขาถึงก่อยมาบรรจุขวดเนะาะเสิร์ขวดเสิร์แกนลอนค่ะเนาะพร้อมที่เดขายเนาะติดฉลากให้เลย่ะเนาะ เขาก็ติดขายอยู่เป็นกิโลค่ะเนาะเป็นกิโลในกิโลละเจ็ดร้อยเนไหมเนาะแล้วก็เป็นขวดนั่นก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่เป็นขวดเจ็ดร้อยซีซีเนาะขวดห้าร้อยซีซีเจ็ดร้อยละหนึ่งกิโลเห็นไหมเนาะแล้วแต่ลูกค้าเป็นลอกซื้อเนาะ